โอเคสวัสดีทุกคนมือนีสิบมาพระเบ,บงริเฟของเอ okay. ็ดโอเคเฮาจะไปท่องยุทธภพในอีพีสองความสา่ารแไดกับเองยิเมตรวัตยังประเทนี้แพ้จักตาตัาต่างแดนม,มากนึงี้เลยที่คอยเยนกระได้มองบอกหนึ่งหน่อยหนึ่งหน่อยหน่หอยไอ้วามามาตัวนี้ประวาตแม่นเนะขาก็จับเบิง้งปกติมมนเฉนมาทางกว่า เดี๋ยวคอยบูสนคอยก้อนแล้วคอยก้อนแล้วเลยแหละแตเขามาบ่งดูรีเพะแล้วตอนนี้เฮาก็ได้เขามาแล้วคือคอยมากรีเพะเหตุโอเคที่ชุดเพราะว่ามันให้บ่งพังพังแรกกับพังฝาก็ได้ไปบ่งมัวมัง บางพังแดงพังแดงนี่มีพังแดง,ง,งพังพระไอ้หมากพังแดงมันกำลังออกมาพังพระกำลังออกไปโอมโคอานี่มันมีเหลือใค่ปอเอาเอาเอา,เอาอตะได้ออกกับโกดพิตาเห็นมัเอาออกได้เออเดนกราฟค้าขักหมัวเท็ดโอเค ก้อยเบิก้อยเบิบบแล้วเฮองฮองปจะเป็นบางแล้วคนเหลือก็มาพอวันนี้ฮาก็โบนเข้าเดินเก,ก,นกมใช่ไหม

เวลาเขาเห็นฟังฟังเขามันก็จะโมพกัเขาบเขาโปโป๊ะแก็บเห็นเขา,ากดตัวนี้ท่องกอนี่มันก็เห็นหมดไปโค nào đối thủ này, cái này, cái gì, ạ, cái Nào, cái gì, cái gì, cái gì, ยันเออเจ้าไปดอ กระแกักมากดยสิ้นยานเนี่ยที่แหง้งขา้าพูดใหม่พูดใหม่กระติงดิๆๆ๊ด <c oughs> ดิ๊ดดิ๊ดเฮ้ยบอแต่งหน้ามันลำบากต้องยึดใจยิ่งจย่อนเอ็มเอาเวลาซื้อไอเทมเวลาซื้อไอเทมกับเวลาแข่งไปเปะเลขย,ยา,าบ้าเบิงวอกยังเกม เก,ก,กี่ยนสาขาของตัวนี้แหละอืมนี่ตอนนี้เวลาที่ไดที่กลางสกอร์สอง มีตัวคีเสื้อ,อแม่นำใจกระจ่างออ้ยไผิดนี้โตโตป่านี่มันเป็นอยการในเกม o ากับเกมหลูกมันก็นจะเป็นทูเล็ดี่นะนี้เป็นนันตยา thì cặp bao đại và khao duy say khao lùm chi tô chỉ chỉ có bao hiến đọc to khỏi có bao Đèn lên luôn I a good you will be sorry. oh. ก็คืซมันบดเด้เอายบซ้ดยมันจคิวมันขายจคิวมันแบบเพเออมท่าละแจกไปแล้วแจกไปแลดครับื่อน เล่นลุงถึะไรเป็นไรตอนนี้ตอนแรกขอบฮูที่กิวมันจนมันสอกไปก่อนตอนนี้ก็จอเลยนีตายันก็ได้อ่าวเกี่ยวโปรีและตอนนี้ตอนนี้ฮะตัเล็กตเล็ ก็นเนียสกิลแบบกามีกายวะยันต์ตอกตีตเกแงเจวง้วใส่คอเสียกว่าตัวมอนวโหวสกิลแบบไหนคลายนั่นอีเกมหนึ่งตัวนี้พบบอลเกมอย่างเอฟเคลายกันไอลิเทลแดนีเพ็ก

ตั้งใจ่าสิแรนเรื่องูมาเคลียร์คลิปก่อนคนไล่ไอ้โมแม่แมนเจนจะยนปล่อยคลิปตัวหน่อยแหละจะเข้าเอื้ยังแลผมมันยิงปะแลจริงที่เกมเฮดโอเคบบมี่ครับแต่แต่ร์เลนมาโเห็นพลังแพ้แ่ไม่มีแล้วบแต่บเห็น่ย มีแต่ลู่บอกลูกนะ่ดำมีแต่มันหายวายได้ลูกนะคอยเขามาดอกอินเจ็ดแปดวันก็ได้ถ้าขึ้นไปเจ็ดแปดวันมันได้มันได้สายหนึ่งเต็มนะง่ายๆสายหนึ่งเต็มนะรออัพอันหนึ่งกับอัพช่วงชู้กับเลเวลหามันมีจ้กอันปะขางอาชีพบอสานชีพกับรอยหาชีพ ยำเจ็ดยังเอาตนวแรกาโเลตตนเป็นเอ่อชิวัตเ้มันเป็นเจ็ดน่อนหลอย่อมหน้าตาตัวนี้มันขายยาแต่มันแต่มันมีปับแด่บอลแต่มันอิสระไร

แม่มือกเอเลาะเลาะแนี่ได้คอยออกไปใช้คนเขาบบโพแมพภาในหรบ่ขึ้นเลนไเป๊ะเจอคอ้องยังโปพร้อมขัดแต่อยากอยากให้เอออยากให้เกมอีกต้นในหงามันเทดแบบนีกก็ดีคือกันแต่มันเจ๊จะงงเพมาว่าบุเพอะไรกัจังเลย

Entering your team has destroyed a turret. has destroyed a turret

แหลกขนาดแหเพชรจะนัา hmm. ย okay. Fl ิ not, ่งซ uh, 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 uh. ึ่งขนาดนี everyone, 哈哈哈้ขึ้นจากจากแหลกเพชจะนามากระเดงเนี่วจดหลนะคิดว่ามันตาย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 คิดว่ามันอยู่บ้าผาบางนึงปิดผาทงนี้ ว้องพีค่คองพี่มันาแลนปีชีเ่าโอ้ทีกระเป๋าแลนหยอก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 หยอีอีกตอนนี้คนนาบอุปโภค ta nhìn người mới lên kép anh kép vẹo giờ đầy vẹo ship nhang cả thế để ná tiền cớ anh ti dây kịp từng khổ từng rồi con tát tát hai bên ลีเพเต็มเต็มปีน้อยบาปะเขาอืมมีเฮนอยู่อันเางภูมใหม่มันจะมีเมฆกระบือบินอยู่เลื่แสงว่ะเลือดอกใหม่กับผมเคเครคลิปปกเคยเคียเบิร์โซ่ันี้เขา เียบ,บได้ไป,ปนี้ในโอ้ไนี้ดูไปล่งปองนี่นนเสียสกิวยังบถถเินดิมันมาลมันมาแลพ้พึโอ้มันลบสก,กิลนี่แหละตัวนี้ตึงุดน่มลบสก,กิลพนินี้นี้นีกดไกลเลยอย่าตายเพน่าจะตายแ่ห พวีไฟกับนุดนดูเาอดตรงนี่วิธีการดูมาเอาปะพาป่าอ่ะน,นะไลา่แหละนาลาเไล่เลยนะว่าเลยแคบบุ้งแคบ Thì cái bao nhàng đọc đẹp, đọc đẹp, đọc đẹp. You made me mad! Now, mm. you'll be sorry! Hm! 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 ไปบ่ได้จากโตอีกเฮ้ยพออยง่าวิงก็นอกใต้หนึ่งโตขึ้งตายโตขึ้งตายบาคอยยานป้านแล้วค่อยู่ในปอกหยับมาอยู่ในปอก มันซอยมัน huh. ซอยพี่ยิงี่ก่อนบัได้สิเกิดได้บอลหนามันมีชีแดงๆเวอนวนวมีคนบอกจริงจริงก็วาชีเมื่อเค้เล่นการก่อนอย่นใหย่าหบ่ทันท่เล่นเติมนี่

เฮ้ยเฮ้ยอันพี่มานี่เซตดปดโอ้ยเจะกันจายสิใครมันตายมันตายมันตายตายจังหวะนี้คนะก็ชื่อแดร์คอยเขาเอาท่าเขาน้องล้างมุกให้มุกเปิดก่อนให้มองให้มองมันเถอะนี่นี่ตายจ้ะ chưa mất chạy anh chị em ba sẽ chưa xong bài đại cả đại cả thái nó chưa cả cái gì nó chưa được rồi thì là mình chưa được rồi chưa khi lộ chính sự chưa chưa chắc rồi nữa victory ดีเพมันขึ้นบอกเลเออมันบอกเขินว่าวิคตอรี่หายแล้วมันขึ้นแบบนี้เอาละมึงจบละกับชิบะมะนี่ล okay. ะ,ะดีเพอโอเคกับก็ดีได้คอยเฮ็ดอ่ะดีก็อีกเกมตัวหนึง่งมันมันบอกคอยเฮ็ดแบบนี้ย้อนเบิรงจังได้จังไงรายละเอยียดมันก็บ,บอกคอยโซ่ไปแหละทุกคนบ๊ายบาย